จะให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่มะขามเทศนะคะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ คุณครูแกงส้ม ปลากระป๋องใส่มะขามเทศนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านของคุณครูค่ะ ก็อยากจะนำเสนอเมนูที่คุณครูจะแปรรูปนะคะ คุณครูมีมะขามเทศ น้ำแกงส้มใส่ไว้ในช่องฟิต หลายวันแล้ว คุณครูก็จะเอามา แกงส้มทานกับของที่มีนะคะ ปลากระป๋องค่ะ เดี๋ยวมาร่วมชมกับคุณครูเลยนะคะว่าวันนี้เมนูของคุณครูที่จะทำทานง่ายๆ กับการแปรรูปมะขามเทศ มาเป็น อาหารโบราณโบราณก็คือแกงส้มปลากระป๋องใส่มะขามเทศพันธุ์สีชมพูค่ะ งั้นเดี๋ยวมาร่วมชมกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำแกงส้มของคุณครูก็เดือดแล้วนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าเขาอยู่ในช่องแข็งค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะ เตรียมเลยนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ค่ะ ปลากระป๋องอร่อยอร่อยเพิ่มรสชาติค่ะ เดี๋ยวชิมรสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มปลากระป๋องลงไป สุดยอดเลยค่ะ พอดีพอดีกลมกล่อม ชมตัวเองค่ะ เอามะขามเทศที่คุณครูเตรียมไว้แล้วนะคะ แกะเมล็ดออกแล้ว ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยนะ ลองดูทีว่า มะขามเทศ สีชมพู นี้เมื่อเรามาแปรรูปใส่ลงไปในแกงส้ม แล้วจะเป็นอย่างไร ปิดฝาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คอยค่ะ รู้สึกหิวแล้วก็ จะทำอะไรให้เร่งด่วน โดยที่ ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมะขามเทศสุกยัง กำลังเดือดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ จะให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่มะขามเทศนะคะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ คุณครูแกงส้ม ปลากระป๋องใส่มะขามเทศนะคะ ค่ะตอนนี้เดือดสุกพร้อมทานค่ะ มาร่วมทานกับคุณครูเลยนะคะ ตอนนี้แกงส้มของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังร้อนๆเลยนะคะ เราก็มาทานกันเลยนะคะ มื้อบ่ายค่ะ กับข้าวร้อนๆที่คุณครูเตรียมมาแล้วนะคะ ก็นี้ก็เพิ่งสุกเหมือนกันค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ คุณครูก็จะ ให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มมะขามเทศใส่ปลากระป๋องค่ะ เรามาแปรรูปนะคะ ลองทานดูซิว่ามะขามเทศ เราเอามาแกงส้มแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะนี่ปลากระป๋องค่ะ ทำเองทานเอง ภูมิใจนำเสนอแกงส้ม ปลากระป๋องใส่มะขามเทศ แบบโบราณโบราณ จี๊ดจ๊าดอร่อย มากเลยนะคะค่ะจริงๆมะขามเทศที่คุณครูเคยทานเมื่อสมัยเด็กๆนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานนั้นน่ะ จะเป็นมะขามเทศฝาดค่ะก็รสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่นี่มะขามเทศ สีชมพูนี่ก็จะหวานกรอบนะคะ เพื่อนๆรุ่นหลังที่ยังไม่เคยทาน แกงส้มใส่มะขามเทศน่ะลองไปทำทานได้เลยนะคะคุณครูเชื่อว่า รุ่นของคุณครูเนี่ยต้องรู้จักกันทุกคนค่ะแกงส้มใส่มะขามเทศ อร่อยอร่อย กลิ่นหอม หอมกรุ่นเลยนะคะ สุดยอด ได้บรรยากาศมากเลยนะคะมานั่งที่เรือนระแนงนะคะแล้วก็ขนเอาสัมภาระเอามานั่งทำเพื่อ นำเสนอให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลยนะคะในการทำคลิป แกงส้มใส่มะขามเทศใส่ปลากระป๋องอร่อยอร่อย ทานคนเดียว มาทานเป็นเพื่อนกันนะคะค่ะ อร่อยจริงๆ เพื่อนๆ จานนี้สงสัยข้าวนะก็จะไม่พอ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะขอ ทานอาหารก่อนนะคะเพราะว่าน้ำย่อยมันออกแล้วนะคะเราจะต้องทานต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะขอปิดคลิป ก่อนนะคะในการนำเสนอการแกงส้มใส่ปลากระป๋องใส่มะขามเทศพันธุ์สีชมพูกับคุณครูอร่อยอร่อยมาทานด้วยกันเลยนะคะค่ะช่วยกด ติดตามกดถูกใจให้คุณครูด้วยนะคะจะได้มาเป็นกำลังใจกันเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะค่ะดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ